ก็สำหรับวันนี้ค่ะพวกเราก็
รอ ออก
ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกๆท่านนะคะสักรอบสุดท้ายนะคะเพราะว่า
ครับผม
วันนี้เป็นวันดีที่หาได้ยากนะคะ
ถูกต้องครับพี่ฟ้า
ใช่ค่ะเราปีหน้าถ้าอยากสนุกกันอีกก็จองคิวไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
โอ้โห
เราจองคิวไว้ตั้งแต่ปีนี้เลย
เอาเดือนหน้าให้มันรอดก่อน อย่าไปจองข้ามปีขนาดนั้น
จองไว้ก่อนล่วงหน้าไง สนุกไหมคะมีใครเปียกแล้วยังไม่แห้งมั้งคะ โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวเตรียมตัวเปียกรอบต่อไปเนี่ย
ว่า
ฮะ
ผมว่าจริงๆไม่น่ารีบจบคอนเสิร์ตเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
รู้สึกมันถึงเวลาหายนะชอบคนชอบคน
อย่าคิดว่าการเปียกเป็นการหายนะน้องเอ้ย
ไม่ พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมอ๊อฟถึงกลัวน้ำ
ใช่
ทำไมอ่ะ ฮะ
ใครกลัวเสีย
เดี๋ยว
ไม่ใช่พี่อันนี้พี่บอยก็มีนามสกุลวันนี้ไม่ใช่ บอยป๊อต
บอยป๊อต
อย่าเพิ่ง18ฝน18หนาวขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้โห
ไม่เคยกลัว
ไม่ต้องขึ้นก็ได้
พูดเพลงอะไรก็ขึ้นหมดเลยนะ
นี่ก็ขึ้นทุกเพลงเลย
เฮ้ยเราดูจาก
ไม่ได้กลัวแต่คือเรารอตอนเสร็จก่อนใช่ไหม
ถูก
เราเลิกเราเดินออกปุ๊บเราเล่นเราสาดกันมือนิดๆหน่อยๆโอเคสวัสดีปีใหม่นะเราก็กลับบ้าน
จริงเหรอ
ไม่
ขับรถมันจะได้ไม่เปียก
สำหรับพี่บอยของผมเนี่ยคุณไม่ควรจะน้อยครับ
ทีมงานข้างนอกนะคะเติมน้ำด้วยนะคะให้เต็มนะคะ
นะฮะ
ไม่ผมรู้สึกว่าคนที่จะโดนมากที่สุดนะฮะ
พ่อบอกเลยเติมให้เต็มเลยเต็มเลย
อะไรนะเมื่อกี้เอาพูดอะไรนะ
น้ำแข็งใครก็จะมาส่งเราป่านนี้เนี่ย โอ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ออฟจะพูดอะไรนะ
้
ผมรู้สึกว่าคนที่จะโดนมากที่สุดเนี่ยหน้าทางจะไม่พ้นพี่ตุ้ยนะฮะ
ไม่
โดนไปเยอะ
ตุ้ยเขาโดนเยอะแล้วอ่ะแกนั่นแหละ
ผมมาโดนจนเปลี่ยนเสื้อแล้วครับผม
เมื่อกี้รู้สึกว่าจากพี่ตุ้ยเปิดประตูปุ๊บ สาดแล้วก็ปิดประตู
เดี๋ยวจบคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะมี meeting นะคะเดี๋ยวพากับตุ้ยจะรออยู่ข้างในนี้นะคะ
พี่
เชิญพี่บอยกับน้องอ๊อฟออกไปข้างหน้าก่อนเลย
ผมมั่นใจว่าเขารอผมยันเที่ยงคืน เพราะว่าผมทำเขาไว้เยอะ
ขอบคุณครับ
ผมรู้ตัว
ใช่ใช่เรานี่ไม่เคยเลยนะไม่เคยเลยสาดออกไปข้างนอกอย่างนี้ไม่เคย
ฮะ สองครั้งครับผมเห็นครับพี่บอยทำผมเห็น